สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยา 1 ถึง 30 กันยา 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีพิจิกนะคะ พิจิกเกิดตั้งแต่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาธาตุน้ำกลางธาตุมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศี ราศีดูได้ลัคนาดูได้ ดวงโดยรวมไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะไพ่อาจจะสลับกันได้ด้วยบางคนตรงบางคนไม่ตรง เราจะดูเรื่องราวความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะพิจิกขอดูพลังงานของคุณพิจิกหน่อยตอนนี้คุณเป็นอย่างไร สองถ้วย Eight of Wands หกถ้วย สามถ้วย แปดไม้ ช่วงนี้พิจิกอาจจะมีเรื่องราวของการได้ทำธุรกิจเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะแล้วก็คิดถึงเรื่องราวของความรักที่เคยดีในเรื่องราวความรักที่มีต่อกัน เหมือนจะดีนะคะเหมือนจะดีเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นเหมือนจะดี เพราะว่าคุณพิจิกอาจจะ พยายามที่จะโฟกัสตัวเองให้ลุกขึ้นมายืนให้ได้อยู่ดีมีความสุขลุยที่การทำงานการ ทำกิจการของเราการงานที่เราได้รับผิดชอบมอบหมายทำตรงนั้นให้เต็มที่ มีการเจรจาเรื่องราวของความรักอีกครั้งหรือมาง้อขอคืนดีกันก็ได้ เขาอาจจะคนรักของคุณพิจิกอาจจะมาง้อขอคืนดีบางคนมาแล้วบางคนยังไม่มาบางคนอาจจะกำลังหาเรื่องที่จะมาง้อคุณอยู่ก็ได้ นะคะแต่คุณพิจิกก็เหมือน รอแหละไม่รอก็เหมือนรอแหละก็ทำอย่างอื่นรอไปก่อนแต่ถ้าเข้ามาก็ดีฉันก็หวังว่าถ้าวันหนึ่งการกลับมาในความรักนั้น มันดีก็อาจจะเดินหน้าต่อนะคะก็ยังมีความหวังกับความรักที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ขอดูพลังงานคนรักของคุณ พิจิก ไม่ใช่คนรักที่มีประเด็นของคุณพิจิกตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขาจะมาง้อหรือเปล่ามาหรือยังเอ่ย Page of Pentacles The Hermit Queen of Wands เอ้ย Queen of Cups สิ3ดาบ และ 7ดาบเขากำลังคิดหาแผนการวิธีการที่จะเข้าหาคุณพิจิกอยู่ เพราะว่า สิ่งที่ตัวเองทำพลาดไปหรือไปทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะจึงทำให้เขาอ่ะเหมือนไม่กล้าเข้าใกล้พิจิกเลยอ่ะไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้ามาง้อไม่กล้าเข้ามาหาจะมาพูดก็กลัวว่าจะทำผิดจะพลาดหรือจะทำให้คุณพิจิกรู้สึกไม่ดีเพราะว่าตัวเองทำผิดทำไม่ดีแล้วก็หายไปเงียบไปหลบไปตั้งนานจะวนกลับมาอีกทีก็กลายเป็นเหมือนประมาณว่าไม่กล้าแลดูยังไงก็ไม่รู้อะเนาะเหมือนไม่กล้าสู้หน้าพิจิกอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอดูพลังงาน ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อย 6เหรียญ 3ไม้ King of Swords Page of Wands แล้วก็6ไม้ ระหว่างคุณทั้งคู่อ่ะมันเป็นความรักที่แบบมันมีคนอื่นที่นอกเหนือเราสองคน เป็นความรักที่มีคนสามคนในความสัมพันธ์ไปแบ่งความรักให้กับคนอื่นมาแล้วก็ จะมาเอาความรักดีๆมาง้อขอคืนดีอะไรเงี้ยนะคะปัญหามันเกิดจากการที่ไปมีคนอื่น ไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จึงทำให้ความรักของคุณสองคนมันล้าวอ่ะมันล้าวแล้วมันก็ไม่ดีทีนี้ พลังงานของคนคนหนึ่งอาจจะเป็นพิจิกก็ได้ที่ถือดาบ ไม่อยากที่จะอ่อนให้แล้วเพราะมันเจอเรื่องราวตรงนี้แล้วก็รู้สึกแย่แต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปพิจิกอาจจะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ให้อภัยแต่ก็กลัวอยู่แหละกลัวเจ็บกลัวรู้สึกไม่ดีกลัวจะต้องเจอเรื่องราวแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยก็เลยทำให้พิจิกอาจจะยังกังวลอยู่ในการที่คนรักจะกลับมานะคะบางคนยังอยู่ด้วยกัน แต่ก็เหมือนจะง้อขอคืนดีคนรักบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกกันอยู่แล้วแต่ก็อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีความรักอีกครั้งอะไรประมาณนี้เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไปด้วยกันอีกครั้งได้ไหมอะไรประมาณนั้น หรือไพ่อาจจะสลับกันได้กลายเป็นพิจิกเป็นฝ่ายอยากไปง้อคนรักก็ได้นะคะอย่าลืมว่าเป็นไพ่โดยรวมนะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคุณพิจิกคุณพิจิกพูดได้บอกได้อยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นว่า8ดาบ Knight of Cups The Empress 9ดาบ Queen of Pentacles พิจิกบอกว่าฉัน ก็กังวลนะ กับการที่รู้แหละว่าเธอจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งรู้แหละว่าเธอจะมาง้อขอคืนดีรู้แหละเพราะว่าได้ยินไม่ได้ฟังมาหรือมีคนทับทามมาหรือมีคน มีกระแสมารู้ว่าพอเธอจะกลับมาเนี่ยฉันก็พอรู้แต่ฉันก็มีความอึดอัดและความเครียดพอสมควรเพราะฉันกลัวว่า เธอจะไม่ได้กลับมาเป็นความรักที่ดีจริงๆฉันกลัวว่าเธอจะมาทำให้ฉันรู้สึกเสียใจและแย่แต่ฉันก็ยังมีความหวังที่จะมีโอกาสที่จะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นั้นอีกครั้งถึงแม้ว่าจะมีความกลัวแต่ฉันก็ยังจะให้โอกาส กับ ความรักนี้อีกครั้งนะคะประมาณนั้นก็บอกให้คนรักรู้เลยว่าก็กลัวนะกลัวจะเจ็บอีกครั้งแต่ฉันก็ให้โอกาสนั้นกับคุณเพราะว่าฉันยังรักคุณอยู่นะ ขอดู คนรักของคุณพิจิกหน่อยพูดได้ตอบได้จะบอกว่าอะไร7เหรียญ King of Wands 9ถ้วย The Fool และ Page of Swords คนรักของพิจิกบอกว่า ฉันก็ออกไปเป็นอิสระพักหนึ่งในจิตใจคำว่าบางคนไม่ได้ตัวไม่ได้ห่างกันหรอกนะแต่ใจอะมันออกไปเป็นอิสระ คือตัวก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือบางคนก็แยกไปอยู่จริงๆแต่บางคนก็อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ใจอะมันเป็นอิสระเสรีออกไปท่องเที่ยวโลดโผนข้างนอก รู้แล้วว่าการที่ฉันออกไปข้างนอกอ่ะมันเป็นยังไงจิตใจฉันมันไม่ได้มีความสุขอย่างที่ฉันคิดมันเป็นการวิ่งหาโหยหาในปรารถนาอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่พอไปจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิด มันกับอันตรายกับชีวิตความรักค่อนข้างเยอะมันมีความเสี่ยง ฉันเอาแต่ใจฉันรู้แต่ตอนนี้ฉันมีเหตุผลมากขึ้นฉันอยากจะกลับมาและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งถ้าเธอยังให้โอกาสฉันความหมายเขานะคะถ้าเธอยังให้โอกาสฉันเธอยังมีความหวังที่จะไปต่อด้วยกันได้ถ้าเธอให้โอกาสฉันอีกครั้งฉันมั่นใจว่าฉันจะกลับมาแล้วทำให้มันดีกว่านี้จะไม่ทำแบบเดิมที่เคยเป็นแล้วประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันได้สำเร็จไหม The Chariot 4ถ้วย 8ถ้วย Eight of Pentacles แล้วก็ King of ไม่ใช่ Knight of Pentacles เรื่องราวของคุณน่ะจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อคนที่เป็นคนไปเอามือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ต้องหยุดและออกจากคนคนนั้นให้ได้จริงๆซะก่อนถ้าหยุดไม่ได้ไม่ชัวร์การกลับมาความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดี 100% เพราะว่า อะไรเพราะว่ามันมีความคาใจคาราคาซังหรือกลัวความกังวลอ่ะมันเกิดขึ้นแน่นอนฉะนั้นถ้าคนที่ไปมือที่3เข้ามาแล้วเลิกจบความสัมพันธ์นั้นได้จริงๆถึงแม้จะมีความหวาดระแวงบ้างแต่มันไม่มีการกลับไปหาคนที่3แล้วก็จะทำให้ระหว่างคุณ2คนก็ ดำเนินชีวิตคู่ไปได้โดยปกตินะคะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ทั้งคู่สามารถไปต่อได้นะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้อาจจะมีการกลับมาแต่งงานรอบ2ก็ได้แต่งงานรอบ2หมายถึงแต่งกับคุณนั่นแหละกับคุณ2คนนั่นแหละที่กลับมาดีกันและแต่งกันอีกครั้งหรือผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญขวัญให้ขวัญมากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งก็ได้นะคะแต่ก็มีเรื่องเงินอะไรบางอย่างที่จะต้องเข้ามาพัวพันหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักของคุณหรือคุณอาจจะต้องมี เหมือนประมาณว่าคนรักของคุณพิจิกไปมีมือที่3ไหมสมมติ ถ้าไปมีมือที่3แล้วคนคนนั้นจะเดินออกจากไปเนี่ยก็ต้องมีการให้เงินให้ทองหรือว่าให้จบความสัมพันธ์หรือเลิกจ้างจบก็ได้เพื่อที่จะให้เขาเดินออกจากชีวิตของคุณทั้งคู่ไปเพื่อให้มันจบความสัมพันธ์จะได้จบกันไปเขาจะได้ไม่ต้องมาลาวีอะไรเราประมาณนั้นนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณพิจิกกับคนรักในช่วงนี้ประมาณนี้ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาอยากให้เป็นความรักดีๆต้องการให้อาจารย์ผูกรักให้ก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรไม่ติดก็กดเข้าไปที่ลิ้งไลน์เดี๋ยวอาจารย์เอาลิ้งไลน์ไว้ให้ ถ้ายังไม่ติดก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่น 299 บาท ช่วงกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นค่าครูปิดคิวปกติแล้วไม่ได้มีโปรโมชั่นนะคะ 599 บาท ใครสะดวกเวลาไหนก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณพิจิก อาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ